ช่วยแนะนำทีครับ ห้องนอนร้อนมาก มีวิธีทำให้ห้องเย็นลงโดยที่ไม่ต้องติดแอร์ไหม คนไทยหลายๆคนเนี่ยพบปัญหาห้องนอนร้อนอบอ้าวกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ หลายคนถามว่าเมษานี่จะร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ครับ ไม่เกรียมเลย นี่แหละครับ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในไทยนะครับผม มีคอมเมนต์หนึ่งจากทางบ้านบอกว่า ผมมีวิธีช่วยให้ห้องไม่ร้อนนะออลองติดสติกเกอร์คำว่าห้องนี้ไม่ร้อนดูสิเออถึงจะไม่ช่วยทางกายแต่ช่วยทางใจได้นะ บางคนก็บอกว่าไปอาบน้ำสระผมทาแป้งเย็นๆ แล้วก็เปิดพัดลมเบอร์สามอันนี้ก็ช่วยได้จริงนะ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ขำๆกันไปนะครับ
Nice.
แต่ว่าคงไม่มีใครอยากนอนห้องนอนที่ร้อนจัดจนรู้สึกเหมือนอยู่ในเตาอบลมร้อนหรอกใช่ไหมครับ ผมมีวิธีแนะนำง่ายๆ ที่จะช่วยให้ห้องนอนของคุณเย็นสบายมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งแอร์เลยนะครับ วิธีแรกคือเปิดหน้าต่างหรือช่องลมเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกขึ้น แล้วก็ปิดม่านหรือพรมให้มิดชิดนะครับ ไม่ให้แสงแดดร้อนๆเนี่ยส่องเข้ามาในห้องนอน ถัดมาเป็นไปได้คือติดตั้งพัดลมเพดาน พัดลมจะช่วยพัดให้อากาศหมุนเวียนทำให้เรารู้สึกเย็นสบายมากขึ้น สุดท้ายก็คือให้เลือกใช้ผ้าม่านโทนสีอ่อนนะครับ มันจะช่วยสะท้อนความร้อนได้ดี ไม่ให้ความร้อนสะสมอยู่ในห้องนานเกินไปทำให้ห้องมันร้อน คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะ เพียงวิธีง่ายๆ คุณจะได้นอนหลับอย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องพึ่งแอร์เลย แล้วก็ไม่ต้องร้อนคลุ้มคลั่งขาดสติอ้อนวอนขอให้ดวงอาทิตย์เนี่ยเย็นลงหน่อยแล้วล่ะครับ